ไทยเฝ้าเสาดี โอ เอส ลูเวิร์นยันไม่ปล่อยกวินลุยคิงคัพ สองพันสิบแปด มีข่าวออกมาว่า โอ เอส ลูเวิร์นยืนยันไม่ปล่อยกวินธรรมสัจจนันท์ลุยคิงคัพในปี สองพันสิบแปด เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมชาติไทยเพิ่งจะประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งที่เตรียมลงเล่นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบหก ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคิงคัพครั้งนี้ถูกจัดอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์พอดิบพอดีเลยนะครับทำให้มิลวานรายวัฒน์จัดการเรียกสี่นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนมาอย่างครบถ้วนทั้งชนาธิปสงกระสิน ธีรศิลป์แดงดา ธีราทรบุญมาทัน และกวินธรรมสัจจนันท์ แต่ล่าสุดมีข่าวว่า โอ เอส ลูเวิร์นต้นสังกัดของเจ้าตองกวิน ยืนยันไม่ปล่อยนายทวารมือหนึ่งทีมชาติไทยกลับมาช่วยทีมในครั้งนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่ามีโอกาสที่จะส่งกวินลงในรอบเพย์ออฟของศึกยูโรปาลีกนั่นเอง และหากเป็นเช่นนั้นจริงจะทำให้ทีมชาติไทยเหลือผู้รักษาประตูเพียงคนเดียวก็คือศิวรักษ์เทศสูงเนินและฉัตรชัยบุญพรหมเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดของทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการลุยศึก คิงส์คัพ สองพันสิบแปด นะฮะ สนับสนุนโดย ไอโก ซี เค เว็บไซต์กีฬาออนไลน์ชัดเจนทุกการเดิมพัน มันทุกการเสี่ยงโชค ฝากถอนไม่จำกัดจำนวนครั้ง ใช้เวลารวดเร็วไม่เกิน ห้า นาที บริการดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วเราไปพบกันที่นั่น